โอ๊ย เห็นไหม โอ้ มืด มองไม่เห็นเลยนะโซเฟีย พูดได้ยังไม่เป็นไร แต่เสียงกระดาษนี่ โอ้ย มันมืดนะ ต้องขับช้าๆ ตอนนี้เรากำลังขับรถอยู่ในถ้ำ เห็นรอยเท้าไหมนะ สีขาวๆ อะ รอยเท้า รอยยักษ์ รอยเท้ายักษ์ นี่เรากำลังจะขับรถขึ้นภูเขาค่ะ เราขับรถอยู่ตรงใจกลางลูกภูเขา เราก็จะขับวนค่ะ มันจะเป็นเกลียวขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ทางมันแคบอยู่นะ เราต้องขับช้าๆ ข้างในก็จะมียักษ์ตนหนึ่ง เนี่ยรอยยักษ์เดินเนี่ย รอยยักษ์ ทางมันแคบนะ เราต้องขับช้าๆ เราก็จะขับมันเป็นเกลียวอะค่ะ เราอยู่ตรงกลางเขาลูกหนึ่งเลยนะเนี่ย มันก็จะวนขึ้นไป วนขึ้นไปเรื่อย จนไปถึงยอดเขา มีคนขับตามมา ไม่ขับไปไม่ได้หรอก รอยยักษ์ ขับใหม่ๆ แม่เวียนหัว นั่งเวียนหัวอยู่ ขับเองไม่เป็นไร เพราะว่าขับช้า จะถึงหรือยัง
ได้
ถึงแล้วใช่ไหม หน้ายักษ์ใช่ไหม
Ja.
เออ หน้ายักษ์ โอ้ย ยักษ์กี่ตัวลูก
Fire.
สี่ตัว
สี่ตัว
เออ ยักษ์สี่ตัว โอ้ย อุ้ย มาไวจัง โอ้ย โอ้ย ทำไมมาไวจังเลยรถคันนี้ ขับรถลงมาไวจังเลยอ่ะ แม่กลัว นี่เห็นไหม รถมาไวจังเลยเห็นไหม มาไวเนาะ โอ้ มาไวมากเลยอ่ะ เรายิ่งกลัวๆ อยู่ ขาลง อันนี้เราขับขึ้น มันจะเป็นเกลียวอย่างเงี้ย มันจะหมุนหมุนหมุน ไหนจะถึงหรือยัง ถึงประตูถ้ำหรือยัง ตาลาย เมื่อก่อนนี้มันไม่มีไฟสีนะ
Jo.
เออ เมื่อก่อนนี้มันไม่มีนะลูกนะ
Jo, det har det, men noen ganger har det ikke. Noen har det.
ยังไม่ถึงอีก โอเค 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 ถึงแล้ว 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 โอ้ย โอ้ย เห็นไหม โอ้ย เวียนหัวเว้ย ดีนะไม่ขับขึ้นถ้ำ แม่ตกใจอ่ะ แม่ก็ตกใจนะ ตาลายนะขับรถเนี่ย เห็นไหม ข้างหลังเขาก็ยังชะงักเลยอะ ว้าย แม่ไม่ชอบขับเลยอ่ะ แม่ว่าแม่จะขึ้นหลายครั้งแล้วแม่ไม่ขึ้น เพราะไม่ชอบขับคนเดียว
Du kan parkere der òg.
เออ แม่คิดว่าแม่จะพักตรงนี้ เพราะว่าจะเก็บผักตรงนี้ เนี่ยผักตรงเนี้ย เนี่ยแม่ไม่ชอบขับเลย แม่กลัว อุ้ย ใจหายหมดเลย นี่พักตรงนี้แหละ เพราะว่าผักอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าเราจะขับขึ้นไปข้างบนก็ได้
Vi kan gjøre det, for da har de parkeringsautomat der.
โอเค งั้นก็ไปที่โน่นนะ ตรงนี้ไม่มีเหรอ
Jeg tror man gjør det med telefonen. Hvis ikke så er det egen parkeringsautomat.
อ๋อ ไม่มีแอป โอ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะ แม่ไม่ชอบขับขึ้นมาคนเดียว ตาลาย ขับรถวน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  มันวนตลอดเลย ไหน automat ตรงนู้นก็ได้ ใช่ไหม มีไหม
Det er søppelbøtte.
อ้าว ถังขยะ ตาหนอ ตาไหนอะ ตรงไหน automat
Det er oppi der.
มีเครื่องเดียวเหรอ
Tror det.
เอ้า ทำไมมีจอดมีเครื่องเดียวอ่ะ ไหนมันอยู่ตรงไหน
Jeg ser ikke.
ไม่เห็นมันมีเลยอะ ไหนมีตรงไหน
Bare parkere et sted.
เฮ้ย หมา นู่นไง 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 Ja, นู่นไง
Der, ja.
โอเค ไปนี่เลย มันก็ต้องถอยหลัง โอ้ย กินที่เยอะเลยน่ะ นั่นน่ะ ข้างหน้าน่ะ แคบมากเลย เราต้องถอย นี่ โอเคละ โอ้ กินที่เยอะเลยอ่ะ โอ้ย ขึ้นมาบนเขาแล้ว ขึ้นมาบนเขาแล้วค่ะทุกคน โอเค โอเค ไปแล้ว